สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราเข้ามากันอยู่ในเกม Identity V นะครับ วันนี้จะมารีวิว skin ของคุณหมอเอมิลี่ไดเออร์ใน skin ผู้พิทักษ์ร่มเงาไผ่นะครับ skin นี้ก็คือเป็น skin ของซีรีส์อ่าแบบของแพนด้านะ ก็มันจะมาทุกปีปีละครั้งเนาะ โอ้ ตอนที่ผมเห็นโปสเตอร์ของหมอ skin นี้คือโหชุดแบบฉีกแนวหมอมากเลยนะ แบบหมอใส่แว่นมีมัดผมอะไรอย่างเงี้ยเออสวยนะ คือเป็น skin ที่ชุดดูเรียบๆแต่ดูดีดูมีสไตล์ ผมเป็นคนที่ชอบสไตล์ชุดแบบนี้แบบแบบนี้อยู่แล้ว สวยอะสวยมากเลย ชอบตรงผมผมอะผมเป็นคนชอบผมแบบสีบลอนด์อย่างนี้อยู่แล้วด้วย ถือเหมือนจะเป็นหน่อไม้นะที่เขาถืออะเข็มฉีดยาก็สวยดีนะ โอเคครับก็ โดยรวม skin นี้คือเราต้องใช้กระดุมแดงซื้อนะ ไม่สามารถใช้เพชรได้นะครับ แต่ว่าอาทิตย์แรกมันลดต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะลดลดเหลือ แปดร้อย กว่ากระดุมเองนะ ผมว่าน่าจะพอซื้อได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่านะครับ โอเค เราเข้ากันมาในเกมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นด่านโรงพยาบาลมหาฤทัยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ถอดรหัสละ ไม่มีอะไรต้นเกมถอดรหัสไปครับ เราก็ชม skin ทางทางไปถอดรหัสไปครับ เฮ้ยเมื่อกี้หัวใจเต้นแวบๆเหมือน hunter น่าจะอยู่แถวนี้นะ แต่เขาน่าจะไล่คนอื่นอยู่ เอ้าโดนเฟียเหรอ โอ้โหเป็นแจ็ค skin ไอแซคด้วย โอ้เป็น โอ้แล้วเจอเฟียด้วยอ่ะ หมอสู้ยากด้วย มันเป็นตัวเบิ้ลแผลครับ สู้ยากมาก นี่แล้วก็ถอดรหัสไปไปไหนระหว่างนี้ก็ชม skin ไป สวยเนาะ ชุดเรียบๆแบบชุดเรียบๆแต่ดูดีอ่ะ ชอบมากเลย เอาไม่เป็นไรถอดรหัสไปชิวๆโอเคเฟียเชนกละ ตอนนี้สถานการณ์ก็มันเข้าเหมือนเขาก็จูใกล้ๆโรงพยาบาลนะ เอ้าโห คนนี้เขาฉลาดอะเขาแบบพอลงนกเสร็จเขาตีเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้มักเกิลเขาส่งสัญญาณแล้วว่าเดี๋ยวจะไปช่วยนะ โอเค รอบนี้ผมมากับมักเกิลสองคนนะ ก็โอเคหน่อยพอดี <laughs> เรามาเล่นกันตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดปุ๊บนี่คือเล่นเลย <laughs> รีบมาเล่นแบบเร็วมากเลย โอเค เดี๋ยวมักเกิลช่วยแล้ว เอาแต่ว่าเมื่อกี้เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตสาวน้อยไปโดนแผลตอนไหนเนี่ย โอเค เอาสาวน้อยจะ warp ไม่ต้อง warp แล้ว นี่นี่มามาเดี๋ยวฮิวให้ มาขอร้องเพลงหน่อย ดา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 โอเค มักเกิลช่วยเรียบร้อย โอเคฮิวเสร็จครับ เดี๋ยวเราไปถอดรหัสเครื่องข้างหน้าต่อเลย ผู้เล่นที่ดีนะครับ ต้องถอดรหัสนะครับ ทุกคน ถ้าไม่ได้ทำอะไร ถ้าไม่ได้ไปมีเหตุที่ต้องจำเป็นอะไรต้องถอดรหัสนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ย้ำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ปั่นแบบไม่ต้องคิดชีวิตครับ ปั่นได้ปั่นไปเลยครับ <laughs> ตอนนี้สาวน้อยเขาไปสิงร่างเฟียนะ เขาน่าจะช่วยบอกนะ น่าจะปากระดาษให้อยู่ ตอนนี้มักเกิลก็น่าจะกำลังย้อนกลับไปถอดรหัสเครื่องเครื่องเก่าละ ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ชมวิวพลางๆชิวๆสบายๆครับ โอเค ตอนนี้ถอดรหัสได้เกือบจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ตอนนี้สาวน้อยเขาแยกร่างละเขาน่าจะใช้กระดาษอยู่นะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปตรงไหนกัน โอ้โอเคนกเฟี้ยววิสวย ตอนนี้ถอดรหัสได้ประมาณเกือบจะสี่อ้าวสาวน้อยสิงกันละ ขอเมื่อกี้ผมเข้าใจแล้วเมื่อกี้คงจะบล็อกอ่ะเขาก็เลยกดล่างออกตอนนี้เขามาสิงต่อละ โอเคมาเกิลซ้ำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับโอเคตอนนี้เหลือเหลือสองเครื่องโอเคเขาเล่าออกแล้วเขาบอกให้ด้วยสวยครับ ผมกลัวเขาจะไปเอาสาวน้อยต่อแทนมากเลยเนี่ย นั่นไงจริงๆด้วย โอเคอะไป ผมไป ไปช่วยดีกว่า เอ้ไม่ดิเดี๋ยวเราไปถอดรหัสกันดีกว่าเดี๋ยวมาร์เกิลน่าจะช่วย โอเคตอนนี้เฟียเขาน่าจะไปบ้านเล็กละโอเคปะไปช่วยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมาร์เกิลน่าจะไปฮิวให้เฟียอยู่ ผู้คนนี้เขาไม่เฝ้าเลยอ่ะเขาทิ้งได้เขาทิ้งเลยนะเนี่ย คือ hunter ที่แบบไม่เฝ้ามันก็น่ากลัวนะบางครั้งตรงที่แบบเขาถ้าเขาไล่ถ้าเขาไล่เก่งอะถ้าเขาไม่เฝ้าอะคือเขาไล่คนอื่นอะเครื่องมันก็จะไม่เดินเลยอะแล้วแบบคนก็มาช่วยด้วยอะเครื่องมันจะแบบช้ามาก โอเคเรียบร้อยครับช่วยครับมันงานไปตีเฟียด้วยเดี๋ยวผมฮิวเลย อยู่สาวน้อยเลยครับ โอเคมาเกิลปั่นเสร็จแล้วเหลือเครื่องเดียวแล้วครับตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เลยก็ได้เพราะว่าเครื่องนู้นปั่นไปกันนิดเดียวเอง โอเคเดี๋ยวมาเกิลน่าจะมาเกิลน่าจะรอช่วยครับ มาเกิลกับสาวน้อยก็จะไปบล็อกละ โอเคเรารีบปั่นครับ รอบนี้ไม่ค่อยรอบนี้ผมแบบ support หมอเป็นหมอ support เลยนะไม่ค่อยได้แบบมีบทบาทเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่าหมอมันก็ต้องเป็นตัว support อยู่แล้วจุกมันจุกยาก อย่างเงี้ยเรารีบปั่นไปโอเคสาวน้อยสิงเฟียละ ตอนนี้เขาช่วงถอดรหัสไวก็ไม่นานครับถอดรหัสแป๊บๆก็เสร็จแล้วเนี่ยครับความโกงเครื่องถอดรหัสไวมาก <laughs> ผ่านได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละโอเคมักเกิลบล็อกได้หนึ่งทีครับ อู้ตีเอ็มตีเอ็มมาโอ้ตีมักเกิลไปแล้ว แต่ว่าเขาไม่อุ้มมักเกิลเขาเขาไปเอาเฟียต่อ เพื่อนอย่ามาล้มตรงนี้นะเพื่อนถอดรหัสอยู่เพื่อนอย่าลากกันตรงนี้สิ นั่นไงมาเอาแล้วเอ้ยอย่าอย่า โดนไปแล้วหนึ่งฮิตครับ ฮิวก่อนขอฮิวก่อน เอาไหมโอเคไม่เอาสวยครับฮิวครับฮิวเลย โอเคร้องเพลงฮิวร้องเพลงฮิว ผมกลัวมันผมเครื่องมันจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีบไปปั่นเลยดีกว่าเอาแค่ขั้นเดียวก็พอละ รีบปั่นรีบปั่นครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไปอุ้มมักเกิลหรือว่าไปเอาคนอื่นต่อเดี๋ยวเขาล้มขึ้นมานี่หายนะเครื่องต้องเสร็จก่อนครับ จริงผมก็อยากฮิวให้เต็มนะแต่แบบ save ไว้ก่อนดีกว่านั่นไงโอ้โหลูกนี้น่าจะ save น่าจะฮิวเต็มก่อนโอ๊ย ไปไปไป โดนอีกแล้ว ร้ายจริง ฮิวครับรีบฮิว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  เหลือขั้นหนึ่งเลยขั้นหนึ่ง ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าโอ้ไม่ทันโอ้จะฮิวเสร็จแล้วอ่ะ โอ้เสียดาย อีกนิดเดียวเองตะกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาร์เกิลมาช่วยครับ เอ๊ะอย่าบอกนะว่าเขาจะ นั่นไงเปลี่ยน skill พังเครื่องนั่นไงโอเคเดี๋ยวผมส่งสัญญาณเลยเปลี่ยนเครื่องถอดรหัสครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องตรงหลุมพระแม่ได้อยู่มันมีเครื่องอยู่โอเคเครื่องที่เราแต่ตอนแรกครับโอเคมาเกิลกำลังสร้างโล่ละโอเคสร้างโล่เรียบร้อย รอครับรอช่วยครับ แกงแกงครับเป็นหนึ่งเออสวยสวยมากมาเกิลโอเคหนีครับหนีหนีหนีเขาตามต่อไหมเนี่ยเฮ้ยเขาไม่ตามอ่ะเขาเฝ้าเครื่องโอเคครับเฝ้าเครื่องก็ฮิวเลย เดี๋ยวฮิวให้เต็มเลยครับ โอเคฮิวต่อฮิวต่อ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปปั่นเครื่องตรงนู้นเลย โอเคตอนนี้เฟียมาปั่นแล้วเยี่ยมครับเดี๋ยวเรารวมพลังปั่นเลยครับ เขาน่าจะไล่มาเกิลอยู่นะผมว่า อ่าไหนสาวน้อย warp มาแล้วโอเค ตอนนี้รีบปั่นครับเครื่องสุดท้ายแล้วสบายครับปั่นกันสามคนแป๊บๆก็เสร็จครับ โอเคเรารีบปั่นเลยครับ โอเคเฟียก็ไปรอ standby ประตูแล้วเฮ้ย hunter มาอย่าบอกว่าเปลี่ยนเป้าหมายนั่นไงเปลี่ยนเป้าหมายโอเคจุดเลยครับถ้าเปลี่ยนเป้าหมายเราจุดเลยเดี๋ยวเราวิ่งไปทางนึงครับ เขาน่าจะไปหน้าโรงพยาบาลนะอ้อหลุมอยู่ครับแม่โอเค นั่นไงไปหาเฟียจริงด้วย อุ้ยเฟียกดไฟวิวไม่ได้โดนหมอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปประตูบ้านเล็กเลยมาเกิลน่าจะกำลังวิ่งไปครับ นะขอ sprint ไม้หน่อยฮิป ไปแหวน โอเคโอเคมาเกิลเปิดประตูครับโอเคเยี่ยม โอ้พลิกผันอนาคตแล้วอ่ะแบบโอ้เฟียได้นกไป สองสามตัวใช้ไปนกสามตัวนะเนี่ยโหสองนกเร็วมากนะเดี๋ยวขอดูมุมมอง skin เนี่ยโอ้สวยอ่ะ เรียบๆดูดีมีสไตล์นี่แหละ concept ที่ผมชอบ เปิดหนังสืออ่านหน่อยโอ้ดีโอเคประตูเปิดแล้ว <laughs> เคอาสาวน้อยก็มาละ ว้าวกระดาษ โอเคเกมนี้ก็ นะรอดสามชิวๆนะออกเต้นสวยๆออกประตูครับเย้ ชนะโอ้เสียเล่นเก่งมากเลย ไหนขอนะกดไลค์ให้นะกดไลค์ให้ครับไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหสามร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหเสียจูสองร้อยห้าสิบเก้าวิโอ้โหโคตรนานสุดยอดเย้